ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง The Best TANKER 08 เช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ในช่วงที่หลายๆคนน่าจะรอคอยหรืออาจจะเบื่ออะไรก็ได้ผมลงคลิปค่อนข้างบ่อยช่วงนี้ก็คือช่วงภาค replay นะครับ ซึ่งตอนนี้ replay ก็กำลังขาดแคลนนะอย่าลืมส่งมาเยอะด้วยล่ะในทาง Discord ได้จะแปะลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ที่หรือในคอมเมนต์ก็ได้แล้วแต่ ซึ่งเหลือ2อันสุดท้ายนะเป็นของคุณพรภาวุฒิ254 2543 EZ นะเป็น rank 1ตาแล้วก็เป็นธรรมดา1ตานะไปเลยครับ ตาแรกนะเขาเล่นการลบจัดอันดับในการโหมดชิงความเป็นใหญ่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่เล่นในรถถัง Object 263ครับคันนี้น้อยคนจะมีนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครต่อสายนะมันเนื่องจากว่ามัน tier 9มันเล่นทรมานนะจริงก็ไม่ทรมานหรอก tier 8ทรมาน ผมอยากรู้ว่าลายใครคนที่เป็นเจ้าของ replay ผมตอบหน่อยว่าลายนี้มันได้จากไหนผมอยากได้ลายนี้อยู่เลย ไม่รู้เห็นเขาบอกว่า patch อัปเดตไปจนหนึ่งจะมีลายเก่าๆมาเดี๋ยวต้องรอดูแต่ว่ารู้ว่าต้องเสียตังค์แน่ๆเลย เสียตังค์อะไรครับพี่น้อง Let's go โหลด7วิเลือดประมาณ 1,855 ครับคันนี้จุดเด่นเกราะหนาวิ่งเร็วปืนก็โอเคไม่ได้แม่นไม่ได้ไม่แม่นไม่ได้อะไรมากส่วน damage ก็ประมาณ400ถึง500ติดที่ประมาณ600มั้งถ้าไม่ผิด ผมไม่ต่อสายเนี้ยผมไม่เคยต่อ โอ้ใน mass เกมนี่น่าจะรู้จักในฉายาโยโรวากอนนะเพราะว่ามันมีนี่ตัวเร่งแบบปรับปรุงอ่ะแบบโคตรพ่อตัวเร่งอ่ะ เห็นวิกไลท์ครับ คนนี้เขาน่าจะเป็นสายเล่นแรงนะ เล็งดีๆยิงไป442ครับตัดตีนะคะแบบก็แล้วไม่ตกประมาณนัดละ400ครับแต่ไม่เกิน600แน่ๆติดทีมก็ประมาณ500ก็ถือว่าแรงนะ วิกออกมาไหมยิงไปโอ้โดนครับ466เอ้ย ถูกต้องแล้ว406เหมือนจะหลอนๆนิดหน่อย คลิปที่แล้วอย่างที่ผมบอกผมไม่ค่อยสบายเมื่อวานมันแปลกๆไปก็ขออภัยนะถ้าเกิดเสียงไม่เต็มคลิปนี้ก็ดีขึ้นมาแล้วพักผ่อนเยอะๆ จริงมันคือแอบเล่นแรงอะน้อย เมื่อวานผมจำได้นะคนนี้เขาอยู่แรง 4,200 เองวันนี้เขาอยู่แรงตั้ง 4,600 โหแบบ นับถือในความมุ่งมั่นมากเลยน่าจะเป็นพวกเพื่อนเดียวผมอยากหาเพื่อนนี้มานานมากอะคนที่เป็นเจ้าของ replay ก็ทักมาที่ส่วนตัวได้นะครับ อยากคุยอยากเล่นแรงด้วยกัน เห็น121ไม่ทันนะครับ เอาไงให้ออกมาไหม121ไม่ออกครับ เจอเราโดนไป300ครับจังหวะนี้ทีมเราก็กำลังอยู่ในขั้น เรียกได้ว่าก็กำลังวิกฤตนะเพราะเนื่องจาก MT เรา มีการด่านูบเกิดขึ้นเล็งไปสะท้อนออกครับไม่รู้ไปโดนส่วนเกาะตรงไหนน่าจะโดนเป็นเกาะผี ถอยไปแล้วครับ เป็นผมนี่ผมวิ่งเข้าไปช่วยแนวหน้านะเพราะว่าเกาะมันหนาเกาะคันนี้บางที่สุดเดียวคือข้างล่างเกาะหน้าเนี่ยโหอย่าหวังเลยจะยิงเข้าใครแรงๆจะเจาะทางปืนได้แต่ถ้าเกิดใครไม่แรงจริงเจาะไม่ได้เราต้องเจาะเล็งล่างเท่านั้นแล้วก็ส่วนเกาะข้างก็บางเกาะหลังไม่มีเกาะเลย คันนี้เห็นน้อยมากแบบ100ตาจะเห็นสักเกือบไม่ถึง10ตาหรืออาจจะไม่เห็นเลยก็ได้นะเพราะคันนี้ไม่ค่อยมีใครต่อสายอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะไปทาง268มากกว่านี้มันอะไรอ่ะ263นะอันนี้ก็เป็นสายยิงเลยยิงไวเป้าไวแล้วก็ยิงไม่แรงแต่2แบบมันเป็นสายยิงแรงเห็น STB ครับวิ่งมาแนวหน้ามุมกล้องบรรลัยยิงไปไม่โดนครับโดนลงดินไปตัวกระสุน แต่ว่าวิ่งนี้วิ่งไปเพื่อเก็บวิเคอร์ครับเห็นเป็น70 70เรายิง G5 เรียบร้อยเก็บวิเคอร์ไป154นะครับแล้วก็ replay นี้จะ lag ๆหน่อยนะผมไปดูแล้วมันก็อาจจะมีแบบยิงไปแล้วกระสุนมัน delay ก็ไม่เป็นไร ยิง70ไป500นะครับจังหวะนี้ก็ยิงฟรีเลยครับ ผมไม่รู้นะว่าคันนี้มี RDRE หรือเปล่าหรือเขาอาจจะไม่ได้จัดมาแต่เหมือนจะมีนะยิงไปอีก500อะ ถ้าได้ยินเสียงแจ้งเตือน Discord ไม่เป็นไรครับเพราะว่าในคอมผมก็แจ้งเตือน Discord เหมือนกันยิงไป480ตัดตีนะครับ MT เรา เหลือ ATB คันเดียวครับ ยิง70เหมือนจะไม่โดนนะครับ แล้วจังหวะนี้เหลือคลังวา ATB 70 WT แล้วก็4คันฝั่งตรงข้าม ตอนนี้สกอร์เสียมากตอนนี้คือเหลือเขาคนเดียวในทีมแล้ว ผมเดาได้ว่าตอนนี้เขาเหงื่อตกมากเลย <laughs> น่าจะแบบปาดเหงื่อผมเข้าใจนะแบบมันเครียดมากแบบการที่แบบอยู่ดีๆแบบตอนแรกได้เปรียบแล้วอยู่ดีทีมเราตายหาเลยแบบเหลือคนเดียวอันนี้เหลือเราคนเดียวแล้วโดน70ยิงมา500ครับจังหวะนี้ก็วิ่งไปหา ATV ครับ ยิงไปครับ400ครับชนไป1ทีเห็น WT ครับ เลือกยิงตัวแรงครับยิงไปเนี่ยเห็นว่ามันจะมี delay กระสุนก็ไม่เป็นไรหรอกเน็ตเขาอาจจะไม่ค่อยดี ATV พยายามม้วนครับ ชนหินครับ ไม่เข้าครับเห็น70วิ่งมา ยิงไปครับATV เอาไงครับเหลือเลือด17นะโอ้โหตอนนี้น่าจะปาดเหงื่อแล้วนะคนเล่นเนี่ย เอาไงครับเอาไงครับ ยิงไม่เข้าโชคดีมากติดหินไปอีกหนึ่งที โหลดลูก HE เข้าราง ยิงไปเรียบร้อยหัวระเบิดไป30 damage นะครับโอ้โห ได้ไป 3,635 นะบล็อกไป 1,600 ครับเดือดมากบอกเลย โอ้เป็นผมนี่ผมสติแตกตอนเนี้ยแบบ <laughs> 4 kill นะครับ 3,635 นะครับบล็อกไป 1,600 นะครับแล้วก็เหลือเลือด17ครับฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดอยู่200ครับก็แลกคนละนัดไปเลยครับ แต่วันนี้ก็ระแวงครับไม่รู้จะมาจากไหนจะมาจากบนเขาข้างๆข้างหน้าหรือข้างหลัง เอ๊ะข้างหลังไม่ได้ดิ แต่วันนี้กลัวเขาสั่นกลัวครับ ผมรู้เลยสั่นกลัวมาก One shot he is also ใช่ สอง ข้างบ้านทุบไม้หน้าบ้านรถกับข้าวขาย อีกบ้านหนึ่งหมาเห่าเจริญอัดคลิป ชุด go and try ไม่ I don't try I do it just do it เรียบร้อย200เข้าหน้าไปครับเรียบร้อย5 kill 3,870บล็อกไป 1,600 ครับก็เป็นฮีโร่ในแรงไป ก็สำหรับตอนนี้นะคุณพงอะไรเนี่ยพรพาวุฒิ2543 EZ นะครับเล่น Object 263 ไปในโหมดการจัดอันดับอยู่ที่ 4,317 ขึ้นมา 32 แต้ม ความเสียหายรวมๆ 3,867 เงินทั้งหมด 19,839 ทำลายได้ 5 คัน แล้วก็ค่าพิเศษประมาณ 3,842 บวกกับอีก 640 แล้วก็มีคูณ 2 ด้วย ทีมก็ทำเป็นที่ 1 ของทีมไปอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ประมาณ rank 4,658 นะครับ ก็ชื่นชมมาเป็นผู้เดียวผมเลย เป็นพวกคลั่ง rank อะหรือเขาอาจจะไม่คลั่งแต่ผมคลั่งอะ สวิคไลเขายิงไปรวมๆ 1,092 damage นะครับ Object ได้เป็นตัดตีนนะคือไม่เข้าพูดดิไม่เข้าไม่ใช่ตัดตีน 70 ยิงไป 1,668 นะครับ ATB ยิงไป 445 WT ยิงไป 127 แล้วก็คังวายิงไป 235 แล้วก็แบกทีมไป เงินเขาจะได้ประมาณ 68,160 นะถ้าเกิดหักค่าเกมมันจะเหลือสักประมาณ 19,839 นะประสบการณ์ก็ประมาณนี้ตามที่คุณผู้ชมเห็น ไปครับ ไปต่อ replay สุดท้ายของวันนี้นะเพราะมันไม่เหลือแล้วคือ replay TVP 50-51 นะทับให้ก็ได้ใครจะเรียกขีดก็ได้ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่เป็น MG ที่ทำ damage ต่อ magazine ได้เยอะนะเนื่องจากเขามี 4 นัดก็นัดละประมาณ 200ถึง300 ก็คูณไปประมาณเกือบๆ 1,200 มา 2 คันก็นั่นแหละชิบหายโลกแตกเลย โหลดประมาณ 20 วิถือว่านานนะโดนถ้าเกิดแบบยิงเสร็จ1แม็กแล้วโดนซอยยับเนี่ยก็จบไปแล้วคันนี้เนี่ยเพราะมันโหลดค่อนข้างนาน แล้วก็คันนี้ก็เห็นน้อยคนนะแต่ก่อนโหมาใหม่นี่แม่งเกลื่อนเซิร์ฟแต่แม่งสมัยนี้ก็ จางหายน้อยคนจะเล่นแล้วล่ะหรือไม่เขาก็เล่นจนเบื่อแล้วหรือมันก็ไปเล่นเซิร์ฟอื่นกัน จังหวะนี้มา นี่เป็นจุดนึงนะที่เอาไว้ spot ได้แต่ไม่เคยมาคลิปความรู้ใหม่นะเนี่ยขอบคุณครับ T5 โดนไป T9 โดนไป 1,000 นะโดนใครซัดมาน่าจะมาจากกิว15หรือรวมพลัง PB ก็ไม่รู้เพราะข้ามมันไม่มี1 ไป 3เห็น A Make 50B ครับเห็น WT ครับเห็น STB ครับหลายคันเลยครับ เหมือนเน็ตจะแหลกๆนะเหมือน STB เขาวับไปวับมา หรือเน็ตผมไม่ดีน่าจะเป็นที่เน็ต replay มา เนี่ยเมื่อกี้ใครเห็น STB เขาวับไปวับมาบ้างไหม หรือผมเป็นคนเดียววะ แต่วันนี้ก็รอไปยาวๆอย่าเพิ่งไปบู๊ เสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องร้องทำไมเนี่ย402ครับจะลงมาไหมครับ เห็นแล้วโดนเห็นแล้วโดน spot แล้ว เอาไงชีวิตดีครับตอนนี้ผ่านไป จะ เกือบ2 นาทีแล้วเกมยังเงียบอยู่เลยนะครับยังไม่มีใครออกไปบูหาใคร HT เรายังอยู่ที่เดิมส่วนฝั่งนี้ MT ดันไม่ได้แล้วก็กินหลีเรายังอยู่ข้างหลังอยู่เลย ขึ้นมา spot ให้ทีมครับเห็นแจ็คไทเกอร์ครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมี E100 ที่แคมป์อยู่บ้านหรือ AFK อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับน่าจะ แคมป์บ้านแหละไม่น่า AFK ไม่ AFK แคมบ้านแคมบ้าน 42มีใครยิงไม่เข้า เห็นอีร้อยครับ จะออกมาไหมครับ มีแจ็คไทเกอร์ครับ ตัวเลือกมากมายครับ เลือกไม่ถูกครับ <laughs> ไม่ใช่เลือกไม่ถูกหรอกออกไปก็โดนยิงฟรีสิ ฮัลโหล จากวันนี้ผ่านไป2นาที3นาทีครับ เกมยังเงียบอยู่แล้ว เขายังไม่ทำสัก damage เลย รอไปก่อน ใจเย็นๆน้องๆ WT ออกมาไหมครับ นี่จะเป็น damage แรกของเขาไหมครับ รอต่อไปครับ เป็นเกมที่เงียบและนานมาก ATB ยิงลูก HE ไม่โดนนะครับ ติดลงดินไป เอาไงครับ เห็นแจ็คไทเกอร์ออกมาครับ เห็นไหมครับ มันวับวับไม่รู้ผู้ชมเห็นเหมือนผมหรือเปล่า มันวับวับอ่ะนะผมบอก HG push ไปแล้ว ตอนนี้คือเกมค่อนข้างเงียบและตึงอ่ะ ผมยอมรับว่าตึงจริงเกมนี้ อีร้อยก็ยังคงแคมป์อยู่บ้านเหมือนเดิม ผ่านไป จะ4นาทีแล้วครับ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้4นาทีแล้ว 4-2โผล่หัวมานิดนึงครับ เอาไงครับ เขายิงไหมครับ ยิงครับ เท่าไหร่เนี่ย326ครับ อันนี้เป็น damage แรกของเขาเลย จะเข้าไปล้วงไหม ไม่ล้วงครับ เห็นแจ็คไทเกอร์อยู่ไกลๆครับ ผ่านไป4นาทีนะครับ ยังไม่ได้โดนซัดกลับมาเท่าไหร่เนี่ย700กว่า ยิงไป300ครับ แล้วก็โหลด back ใหม่ครับ อันนี้ใช้เป็นสูตรการ snap ยิงนะครับ snap แล้วก็ยิง ต้องใช้ความแม่นสูงนิดนึง หรือไม่ก็อาจจะเป็นดวง พวกผู้มีดวงจะโดน แต่ผมยอมรับเขาเก่งจริง ATB เอาไงครับ ผ่านไปจะหยุดตอกไม้สักทีจะอัดคลิป เรียบร้อยกิน15เล่น4-2มาแล้วครับ เห็น WT ครับ เห็นแจ็คไทเกอร์ครับ เลือกเก็บแจ็คเนี่ยเห็นไหมมัน warp อ่ะ เนี่ยยิงไปอีกหนึ่งนัด แจ็คไทเกอร์ยิงไม่โดนครับ ยิงไปซอยไปหนึ่งนัดนะเรียบร้อยครับ 1,877 damage นะครับ แล้วก็ได้ไป1 kill ได้ตีนตะขาบมาอีก1อันนะครับ เหมือน replay นี้จะ warp ใครเป็นเจ้าของ replay บอกนะว่าเครื่องผม lag หรือว่า replay ของคุณ lag ผมเป็น warp หลายคันมากเลยอะ เห็นกิหลีครับ กิหลี damage ฟรีครับ อร่อยมากเลยกิหลีแล้ว เกาเหลาอะยิงไปครับ ตัดตีนครับ ต่อยหนึ่งนะครับ 300 ตูม ต่อยหนึ่งนะครับ บูมเรียบร้อยครับ ติดคีย์นัดสุดท้ายพอดีเลย 2,794 นะครับ ได้ยังไม่ได้บล็อกสัก damage เลย แล้วก็ได้ไป2 kill นะ คือกิหลีกับใครวะ แจ็คไทเกอร์ แต่วันนี้วิ่งไปช่วยใครครับ E4 ครับ เห็น WT กับ AMA ครับ กำลังมาลุม E4 เราอยู่ เอา WT ก่อนเลยครับ เลือดน้อยยิงไปครับ เรียบร้อย52 damage kill ที่ 3 นะครับ ตอนนี้สกอร์ไล่เลี่ยแล้วครับ สกอร์5-4นะครับ AMX ยิงไป 200 ครับ แล้วต่อมาอีกนัดอีก 6เรียบร้อย E4 ได้เก็บ kill ครับ ได้ไป 3,515 นะครับ แล้วก็ kill ไป 3 นะครับ ยังไม่ได้บล็อกซัด damage เลย เหลือ E100 คันเดียวแล้วครับแล้วฝั่งเราเหลือเป็น T9 TVP แล้วก็เป็น E4 นะครับ เรียบร้อยครับ ทีมเราตายไปหนึ่งแล้วครับ จำนี้คงต้องแบกแล้วเพราะ E4 เราไม่น่าไหว จริงเลื่อนเยอะแต่ว่ามันช้า E100 เขายังเร็วกว่าเลย วิ่งออกมาครับ รู้ว่า E100 จะมาทางนี้ก็เลยวิ่งอ้อมมาใช่ไหม นั่นไง E100 มาไม่สนแล้วครับ ตอนนี้เข้าไปบูธเพราะรู้ว่าจะต้องฆ่าให้ตาย โหลดลูกทองเข้าแม็กแล้วครับ ยิงไปไม่เข้าครับ โหลดลูกธรรมดาครับ ยิงไปครับอีก300ครับ ลูกทองรัวเลยครับ อีกหนึ่งนัดครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บไปครับ 4,469 นะครับ 4 kill ไม่บล็อกสัก damage เลย สวยดี ก็สำหรับตอนนี้นะ คุณพงพรพิ <laughs> อ่านชื่อผิดตลอดเนี่ยพรพาวุฒิ2543 EZ ขอโทษนะที่อ่านชื่อผิด ชื่อคุณอ่านยากหน่อยพรพิวัฒน์2543 EZ นะครับ เล่น TVP ในโหมดธรรมดาไปในด่านหุบผาครับได้ไปความเสียหายรวมๆ400ไอ้ทุย4อะไรอ่ะ4,469นะเงินทั้งหมดประมาณ 36,306 นะทำลายได้ 2 คันนะค่าประสบการณ์ประมาณ 2,142 แล้วก็ได้เป็นที่ 1 ไป damage ก็เป็นที่ 1 ของทีมอยู่แล้ว รายละเอียดนะประสิทธิภาพเขายิง STB ไปรวมๆ336 AMX 50B ไป 669 WT Up Panzer ไป 52 damage Jagdtiger รวมๆไป 1,215 FV 42 ไป 326 แล้วก็กิหลีไป 917 นะครับ หรือ E100 ไปอีก 954 damage ส่วนเงินเขาจะได้ประมาณ 78,534 นะ ถ้าเกิดหักค่าหลังเกมมันจะเหลือสักประมาณ 36,306 นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ก็ประมาณนี้นะตามที่คุณผู้ชมเห็น ก็ คลิปนี้ก็จบไปแล้วจากการพากย์ replay นะครับ อันนี้ก็ replay หมดครั้งแล้ว ใครอยากส่งมาก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใน Discord ที่อยากให้ส่งนะ ใครอยากส่งก็เดี๋ยวไปดูใต้ลิงก์ description นะครับ หรืออยากให้ผมคอมเมนต์เอาก็อันนี้จะได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมว่าแนบไว้ในลิงก์ดีกว่า เดี๋ยวชอบ คือเดี๋ยวผมพูดเนี่ยเดี๋ยวชอบลืมไงครับความจำสั้นเดี๋ยวต้องเตือนตัวเอง ก็คลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย